สวัสดีครับ ท่านนายกอบตอบจแล้วก็ท่านนายกเทศบาลนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นหมอกควันกำจัดแมลง SUPERFOG BW ยี่สิบห้า กันนะครับ ว่าเครื่องนี้นะครับ เหมาะสำหรับใช้งานในทางราชการอย่างไรนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องนวัตกรรมเทคโนโลยีจากประเทศเยอรมันนะครับ ประกอบไปด้วยท่อพ่นสองแบบด้วยกัน ก็คือเป็นพ่นหมอกควัน แล้วก็พ่นละอองฝอย สามารถใช้งานได้สองระบบครับผม วิธีการสตาร์ทก็ใช้การสตาร์ทแบบปั๊มมือครับ ตัวนี้มีความคงทนแข็งแรงสามารถใช้งานได้นาน แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผ่านการรับรองจากมาตรฐานกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เรียบร้อยแล้วครับ สามารถใช้ในงานราชการพ่นกำจัดแมลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเคมีชนิดต่างๆ ที่สามารถใช้ร่วมกับตัวเครื่องได้นะครับ ก็ตัวนี้ครับสามารถเข้างานราชการได้ครับ ผ่านมาตรฐานครุภัณฑ์ แล้วก็เหมาะสำหรับจะใช้งานในด้านสาธารณสุขในการกำจัดยุงและแมลงครับผม โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ